สวัสดีครับ ผมเคียงเอกพลในทันเทลงทุนทอง กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้ครับ สั้นๆ และก็กระชับ แล้วก็จะมาแนะนำจุดที่จะเข้าซื้อ จุดที่จะขายทำในทองคำประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 สิงหาคม 2566 ทองลงอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว เข้าสู่แนวโน้มขาลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ทั้งในระยะสั้นและก็ระยะกลางครับ ทีนี้นะครับ แนะนำว่ารอซื้อแถวแนวรับ 1,900 เหรียญนะครับ มองว่าบริเวณนี้ยังน่าที่จะเอาอยู่นะครับ แม้ว่าจุดหลุดลงไปก็ยังมองว่าน่าจะมีจังหวะในการเด้งกลับขึ้นไปได้นะครับ ในส่วนของการเล่นระยะสั้นครับ รายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Gold Treasures Thai Flower ดอกไม้ที่มีเอกลักษณ์ความเป็นไทย สวยงามความหมายดี ดีไซน์บนทองแท้ 99.99% เริ่มต้นน้ำหนักเพียง 1 กรัม ราคาเพียง 2,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
มาดูกันที่ราคาทองคำในบ้านเรากันก่อนครับ ตามการประกาศของสมาคมค้าทองคำช่วงบ่ายมานี้นะครับ มีการประกาศออกมาเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ราคาทองคำวันนี้ยังคงนิ่งอยู่นะครับ ล่าสุดก็คือเมื่อตอนช่วงเช้านะครับที่ประกาศออกมา 9:30 นครับ ทองคำแท่ง 90.5 นะครับ สมาคมเนี่ยขายออกจะอยู่ที่บาทละ 31,900 บาท รับซื้อคืนนะครับ 31,800 บาท ทองรูปพรรณครับขายออกจะอยู่ที่ 32,400 บาท ฐานภาษีนะครับจะอยู่ที่ 31,229 บาทนะครับประกาศออกมาเพียงครั้งเดียวนะครับ ราคาเนี่ยเท่ากับราคาปิดของเมื่อวานนี้เลยครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของราคาจากทาง ausiris กันบ้างครับ ในส่วนของราคาจากทาง ausiris นะครับ 96.5 เนี่ย ausiris รับซื้อคืนนะครับก็จะอยู่ที่ 31,818 บาทนะครับ ขายออกนะครับก็จะอยู่ที่ 31,863 บาทนะครับ ในส่วนของราคาจากทาง ausiris เราครับ ข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำครับ ราคาทองคำตลาดโลกครับ ปิดปรับตัวลงปิดลบติดต่อกันเป็นวันที่ 3 ครับ และก็ปิดที่ระดับต่ำสุดนะครับในรอบเกือบ 2 สัปดาห์เลยทีเดียว โดยในคืนนี้ครับนักลงทุนเนี่ยจับตาเราดูการเปิดเผยตัวเลข CPI ครับซึ่งเป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับจากการใช้จ่ายของทางผู้บริโภคนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยจะมีการเปิดเผยตัวเลข PPI ครับเงินเฟ้อจากทางฝั่งผู้ผลิตนะครับในวันศุกร์นะครับเพื่อประเมินนะครับว่าทางเฟดเนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนหรือไม่นะครับโดยข้อมูลล่าสุดนะครับก็บ่งชี้ครับว่านักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนักถึง 86% เลยทีเดียวที่ทางเฟดครับจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะครับในการประชุมวันที่ 19-20 กันยายนตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในคืนนี้ครับคืนนี้จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญครับเป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับก็จะส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยน่าที่จะผันผวนรุนแรงครับถ้ายังไงนะครับก็ระมัดระวังการซื้อขายไปด้วยครับมาดูกันที่ตัวเลขแรกนะครับตอนเวลาทุ่มครึ่งดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับตัวเลข CPI ครับเทียบเป็นรายเดือนโดยตัวเลขคาดการณ์ครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาเท่ากับครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ 0.2% ครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับก็จะอยู่ที่ 0.2% เหมือนกันหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาตามคาดนะครับก็คือเท่ากับครั้งก่อนก็จะไม่ส่งผลใดๆต่อราคาทองคำนะครับ ถัดมานะครับเป็นดัชนีราคาผู้บริโภคเหมือนกันครับเทียบเป็นรายปีตัวนี้ก็สำคัญนะครับโดยตัวเลขคาดการณ์ครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ 3.3% ครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ 3% ทีนี้นะครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาตามคาดหรือว่ามากกว่าครั้งก่อนนะครับก็คือตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำได้ครับ ถัดมานะครับตัวเลขที่3ครับเป็นดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานนะครับเทียบเป็นรายเดือนครับตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาเท่ากับครั้งก่อนนะครับอยู่ที่ 0.2% นะครับตัวเลขครั้งก่อนที่มีการประกาศออกมาก็ 0.2% ครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาเท่ากับที่คาดไว้นะครับหรือว่าเท่ากับครั้งก่อนก็จะไม่ส่งผลใดๆต่อราคาทองคำครับตัวเลขสุดท้ายนะครับเวลาเดียวกันเลยคือตอนทุ่มครึ่งเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ครับก็คือตัวเลขคนว่างงานนั่นเองโดยตัวเลขคาดการณ์ครับตลาดคาดการณ์ว่าคนว่างงานจะออกมาเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ 231,000 รายครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ 227,000 รายหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขคนว่างงานเนี่ยออกมาเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้ครับ ถ้าไงนะครับคืนนี้มีการประกาศตัวเลขสำคัญครับเป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับหากออกมาตามคาดนะครับหรือว่าดีกว่าเนี่ยนั่นแปลว่าเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับทองก็จะลงได้แต่ถ้าประกาศออกมาแล้วนะครับเงินเฟ้อเนี่ยออกมาลดลงนะครับราคาทองคำน่าจะมีการดีดตัวขึ้นได้เช่นกันนะครับทั้งหมดอยู่ที่ตัวเลขคืนนี้แล้วคืนนี้นะครับถ้ายังไงก็ต้องมาติดตามกันครับราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้นะครับปรับตัวขึ้นไปทำจุดสูงสุดได้แค่เพียง 1,932 เหรียญเท่านั้นปรับตัวลงมาต่ำสุดครับจะอยู่ที่ 1,915 เหรียญเคลื่อนไหวในกรอบทั้งหมด 17 เหรียญครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้ ในส่วนของราคาจากทางออสเตรเลียนะครับฝั่งรับซื้อคืนครับสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 31,920 บาทฝั่งขายออกนะครับต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ 31,810 บาท ด้านกองทุนรายใหญ่เกี่ยวกับทองคำครับกองทุน SPDR เช้านี้นะครับมีการเทขายออกมาเล็กน้อยนะครับขายออกมาเนี่ย300 กว่าโลครับล่าสุดก็ถือครองอยู่ที่ 903.38 ตันนะครับกองทุน SPDR นะครับยังคงค่อยๆเทขายของออกมาอย่างนี้นะครับก็จนจะหลุด 900 ตันแล้วนะครับตรงนี้ก็ยังคงเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำอยู่ครับ ในฝั่งของค่าเงินบาทนะครับก็อ่อนค่าลงต่อเนื่องนะครับอ่อนค่าแตะที่ระดับ 35.10 บาทนะครับโดยเงินบาทนะครับยังคงได้รับแรงกดดันนะครับจากการไหลออกของเงินทุนระหว่างประเทศครับการอ่อนค่าของเงินบาทนะครับอาจจะมีลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะครับคือค่อยๆอ่อนค่านะครับเนื่องจากว่าผู้เล่นในตลาดเนี่ยต่างก็รอทยอยขายในส่วนของดอลลาร์ครับเช่นผู้ส่งออกนะครับก็หลังจากที่เงินบาทเนี่ยอ่อนค่าทะลุระดับ 35 บาทต่อดอลลาร์ครับประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ระดับ 34.95 นะครับถึง 35.20 บาทต่อดอลลาร์ครับกรอบแนวรับนะครับจะอยู่ที่ 34.95 ครับกรอบแนวต้านก็จะอยู่ที่ 35.20 นะครับซึ่งล่าสุดในส่วนของเงินบาทนะครับช่วงบ่ายวันนี้ก็อ่อนค่าอยู่ที่ 35.07 นะครับเงินบาทอ่อนค่านะครับก็ยังคงเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำในบ้านเรานะครับไม่ได้ให้มีการปรับตัวลงมาแรงตามราคาตลาดโลกนะครับในส่วนของทองตลาดโลกครับ ในส่วนของค่าเงินดอลลาร์นะครับก็ยังคงเคลื่อนไหว sideway นะครับในทิศทางแข็งค่าครับซึ่งผู้เล่นในตลาดนะครับคืนนี้แหละครับจับตารอดูการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อนะครับอย่าง CPI ครับทำให้โดยรวมเนี่ยเงินดอลลาร์นะครับแกว่งตัวใกล้ระดับ 102.5 จุดนะครับโดยที่นักวิเคราะห์นะครับก็ยังคงประเมินนะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยคืนนี้อาจจะมีแนวโน้มชะลอตัวลงนะครับโดยในช่วงบ่ายวันนี้นะครับในส่วนของดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่ามาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 102.25 ครับดอลลาร์นะครับยังคงมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นได้ต่อนะครับตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำตลาดโลกครับมาดูกันในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคครับจากในกราฟ time frame ราย4ชั่วโมงราคาทองคำปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับที่ 1,914 เหรียญปรับตัวลงหลุดต่ำกว่าแนวรับเดิมนะครับ 1,925 เหรียญเนี่ยลงมาแล้วนะครับเข้าสู่แนวโน้มขาลงอย่างสมบูรณ์นะครับทั้งในระยะสั้นและก็ระยะกลางครับโดยที่ตอนนี้นะครับยังไม่มีสัญญาณ divergence หรือว่าสัญญาณการกลับตัวใดๆนะครับในทางเทคนิคของราคาครับยังคงทำทฤษฎีดาวเทอรี่อยู่ครับบ่งชี้นะครับให้ระมัดระวังการปรับตัวลงต่อเอาไว้ให้ดีๆด้วยครับหากจะกลับขึ้นไปดูดีนะครับราคาเนี่ยจะต้องยืนอยู่เหนือหรือปิดอยู่เหนือแถวๆ 1,925 เหรียญ 1,930 เหรียญให้ได้ก่อนนะครับในขั้นแรกซึ่งจะทะลุผ่านไปได้หรือไม่นั้นนะครับต้องมารอดูคืนนี้อีกทีหนึ่งครับหากไม่สามารถยืนได้นะครับมีโอกาสครับที่จะเจอแรงขายเนี่ยย่อกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งครับรอบนี้นะครับอาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยไหลลงมาหาถึง 1,900 เหรียญก็เป็นได้ครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของสัญญาณ RSI กันบ้างครับ สัญญาณ RSI นะครับก็ยังคงเคลื่อนตัวอยู่ต่ำกว่าระดับ 50% นะครับ ปรับตัวเข้าสู่โซน oversold ครับเป็นโซนที่มีแรงขายมากเกินไปนะครับบ่งบอกถึงราคาทองคำเนี่ยพร้อมปรับตัวลงต่อไปอีกครับแต่ยังคงมองว่าน่าจะมีการดีดตัวขึ้นไปได้บ้างนะครับเพื่อคลายสถานะของแรงขายแต่ก็อาจจะไปติดแถวๆ 1,925 เหรียญ 1,930 เหรียญนะครับแล้วก็ปรับตัวลงต่อนะครับจากแรงขายที่ยังคงมีค่อนข้างมากครับมุมมองของวันนี้นะครับก็คาดว่าราคานะครับจะมีการค่อยๆปรับตัวขึ้นไปได้ก่อนนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับให้เรามาระวังการปรับตัวลงต่อภายหลังเอาไว้ให้ดีๆด้วยครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับก็อาจจะมีการดีดตัวขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็ปรับตัวลงต่อในภายหลังครับ สำหรับวันนี้นะครับแนะนำให้เราดูไปก่อนนะครับรอดูความชัดเจนมากกว่านี้ก่อนยังคงพอรอได้นะครับแต่ถ้าจะเล่นนะครับก็เล่นสั้นนะครับเป็นรอบๆไปก่อนนะครับโดยที่จะ แนะนำนะครับกรอบแนวรับสามารถที่จะทยอยเก็บได้เช่นกันนะครับ โดยที่มองว่านะครับแนวรับ 1,905 เหรียญ 1,895 เหรียญนะครับ2แนวรับนี้นะครับโดยที่ทองคำแท่ง 90.5 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 31,700 บาทถึง 31,550 บาทนะครับยังคงมองว่า บริเวณ 1,900 เหรียญนะครับยังน่าที่จะเอาอยู่นะครับในรอบนี้ถึงแม้ว่าจะหลุดลงไปก็ยังมองว่าน่าจะมีจังหวะในการเด้งกลับขึ้นไปนะครับอาจจะไปติดแถวๆ 1,925 เหรียญ 1,930 เหรียญก็ค่อยไปหาจังหวะในการปิดทำกำไรนะครับ โดยที่วันนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่รอซื้ออยู่และก็ยังคงพอรอได้นะครับ เมื่อราคาหากราคานะครับมีการฟื้นตัวขึ้นไปนะครับทะลุ 1,925 เหรียญเนี่ยตรงนั้นนะครับยังคงพอที่จะไปรอนะครับรอราคาเนี่ยทะลุ 1,925 เหรียญแล้วไปหาจังหวะในการย่อนะครับแล้วค่อยเข้าซื้อเมื่อราคานะครับฟื้นตัวขึ้นตรงนั้นก็ปลอดภัยเหมือนกันนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่มีสถานะซื้อไว้นะครับเมื่อราคานะครับมีการปรับตัวขึ้นไปนะครับที่โซนแนวต้านที่จะแนะนำนะครับแนะนำว่าทยอยแบ่งปิดทำกำไรไปออกไปก่อนนะครับเมื่อราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับ กำไรเล็กน้อยหรือว่าเท่าทุนนะครับตัดออกไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปหาจังหวะในการเข้าออเดอร์ใหม่นะครับจะปลอดภัยกว่าครับโดยที่แนวต้านแรกนะครับที่จะแนะนำเลยก็คือบริเวณนี้ครับ 1,925 เหรียญนะครับกับอีกแนวต้านหนึ่งก็คือ 1,935 เหรียญนะครับโดยที่ราคาทองคำแท่ง 96.5 นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 31,900 บาทถึง 32,050 บาทนะครับ2แนวต้านนี้ ในส่วนของทองพี่ๆนะครับที่ต้องเล่นในส่วนของทองคำแท่งระยะสั้นนะครับสามารถที่จะซื้อขายทำกำไรในกรอบนะครับ 31,750 บาท 31,950 บาทนะครับเก็งกำไรในกรอบ 100-200 บาทตรงนี้ยังคงพอที่จะทำได้อยู่นะครับ ในส่วนของทองคำแท่งระยะยาวนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีสถานะซื้อไว้ในส่วนของทองคำแท่งระยะยาวนะครับแนะนำว่าหาจังหวะทยอยปิดขายทำกำไรนะครับเมื่อราคาเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นเหนือ 32,000 นะครับยังคงมองว่า 32,000 เนี่ยยังคงเป็นแนวต้านในส่วนของราคาทองคำแท่งอยู่ครับแล้วค่อยไปหาจังหวะนะครับในการเข้ารอบใหม่เมื่อราคานะครับปรับตัวลงหลุดต่ำกว่า 31,750 บาทนะครับ แนะนำว่าทางที่ดีนะครับหรือว่ารอดูวันนี้คืนพรุ่งนี้ไปก่อนก็ได้นะคืนนี้คืนพรุ่งนี้นะครับที่จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญอย่างตัวเลขเงินเฟ้อนะครับให้ประกาศออกไปก่อนนะครับรอดูความชัดเจนหน้างานนะครับแล้วค่อยไปหาจังหวะในการเข้าออเดอร์นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มือว่างอยู่ถ้าอย่างไงนะครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับคืนนี้มีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับถ้ายังไงเนี่ยราคาทองคำน่าที่จะผันผวนรุนแรงนะครับอย่าลืมนะครับป้องกันความเสี่ยงไว้ด้วยนะครับ ขอให้พี่ทุกท่านนะครับโชคดีมีกำไรในวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ